เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area สามหกห้า สำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับ เอาละครับหนังเปิดเรื่องมาที่ลาเกลวัยรุ่นสาวที่แสนจะธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ แต่สิ่งที่แตกต่างเธอสุดขั้วนั่นก็คือเพื่อนบ้านของเธอที่เป็นถึงตระกูลฮิลดาโกตระกูลมหาเศรษฐีบริษัทอัลฟาเตสหนึ่งในบริษัทติดอันดับของเมืองบาร์เซโลนาซึ่งคำว่าอัลฟาเตสเนี่ยยังย่อมาจากชื่อลูกชายทั้งสามของตระกูลที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพกรีกโรมันประกอบไปด้วยอาร์เทมิสพี่ชายคนโตที่กำลังเรียนรู้การบริหารบริษัทของพ่อหลังจากที่เขาเรียนจบได้ไม่นานอพอลโลน้องชายคนเล็กเด็กหนุ่มที่เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปอาเลสพี่ชายคนกลางชายหนุ่มแบดบอยที่เป็นที่คลั่งไคล้ของสาวๆที่ลาเกลก็แอบชอบเขาอยู่เหมือนกันนะครับเธอมีข้อมูลทุกอย่างของอาเลสถึงแม้ว่าชายหนุ่มแบดบอยคนนี้จะห้อมล้อมไปด้วยสาวๆมากหน้าหลายตาแต่มันก็ไม่อาจหยุดความรู้สึกแอบชอบของเธอได้เลยแถมห้องนอนของเธอเนี่ยก็ยังอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องนอนของอาเลสอีกด้วยในคืนหนึ่งอาเลสได้ขโมยรหัส ไวไฟ จากห้องนอนของลาเกลเพื่อมาใช้ฟังเพลงและก็นั่งชิลอยู่ที่สวนข้างห้องของเธอราวดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาทำส่วนลาเกลที่เพิ่งรู้ตัวเธอนั้นก็ได้โวยวายเพราะไม่พอใจที่เขาขโมยรหัส ไวไฟ เธอไปใช้โดยที่ไม่ขออนุญาตนั่นก็ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยกันเป็นครั้งแรกทางอาเลสก็รู้ว่าลาเกลแอบคลั่งรักเขามากๆจากการที่เขาแฮ็กเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของเธอก็ได้แสดงออกด้วยท่าทางที่เหนือกว่าก่อนที่เขาจะเดินจากไปก็ได้ตั้งฉายาให้เธอว่ายายแม่มด วันต่อมาที่โรงเรียนลาเกลก็มีเพื่อนสนิทสุดซี้อย่างแดเนล่าสาวบ้านรวยสายมั่นที่มักจะมีความสัมพันธ์กับคนอื่นไปทั่วไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามและก็หนุ่มโยชิสุดติดชายผู้ที่ไม่สนโลกเขาชอบพูดแสดงทีเล่นทีจริงกับลาเกลอยู่เป็นประจำถึงเรื่องความรักที่เขามีให้กับเธอถึงยังไงลาเกลก็ยังคงปฏิบัติแบบเพื่อนกับเขาอยู่ดีหลังจากเลิกเรียนลาเกลก็ได้แวะมาหาอาเลสที่กำลังเล่นกีฬาอยู่หลังโรงเรียนเธอนั้นก็ได้แอบสะกดรอยตามเขากลับบ้านท่ามกลางสายฝนจนอาเลสนั้นก็รู้ตัวและก็ได้เปิดฉากพูดคุยกันทำให้ลาเกลที่ไม่มีข้ออ้างใดๆเนี่ยจึงสารภาพความรู้สึกที่มีต่อเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เธออยากให้เขาตกหลุมรักในแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แบบชั่วข้ามคืนเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นที่เขาเคยทำด้วยอาเลสที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาและก็ได้พูดติดตลกกับเธอไปว่าลาเกลนั้นไม่ใช่สเปคของเขาลาเกลจึงได้พูดปัดออกมาด้วยความเซ็งพร้อมขอให้เขาเดินกลับบ้านเป็นเพื่อนเธอแต่อาเลสก็อยากที่จะลองเชิงก็ได้พูดให้ความหวังกับเธอว่าถ้าเธออยากให้เขาทำแบบนั้นเนี่ยก็ต้องแลกกับการจูบทุกที่ที่เขานั้นต้องการลาเกลที่ได้ยินแบบนั้นนี่ก็ช็อกไปพักหนึ่งครับก่อนที่เธอจะยอมตกลงตามที่เขาขอเพราะเธอนั้นก็ไม่ได้เสียอะไร จากการที่แอบชอบเขาอยู่แล้ว จากนั้นอาเลสก็ทำท่าเดินเข้ามาจูบเธอ แต่มันก็เป็นเพียงการกลั่นแกล้งของเขาก็เท่านั้น ซึ่งอาเลสเนี่ยก็ไม่ได้จูบเธอ แถมยังเดินออกไปอย่างไร้เยื่อใยอีกด้วย เมื่อลาเกลกลับมาถึงบ้าน เธอนั้นก็ไม่รอช้า ที่จะถอดปลั๊กเราเตอร์ Wi-Fi ออกในทันที เพื่อไม่ให้อาเลสนั้นได้แอบใช้งาน โดยความรู้สึกหงุดหงิดที่อาเลสทำกับเธอ แต่แล้วในคืนนั้น เธอก็ได้สะดุ้งตื่น จากเสียงของอาเลสที่ได้แอบปีนหน้าต่างขึ้นมาในห้องนอนของเธอ ที่เขาปีนเข้ามาเนี่ยก็เพื่อจุดประสงค์เดียวนะครับ นั่นก็คือมาเสียบปลั๊กเราเตอร์ Wi-Fi ให้ใช้งานได้เหมือนเดิม ซึ่งอาเลสเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะแกล้งเธอ โดยการให้ท่าเธออย่างเห็นได้ชัดเจน พร้อมกับเข้ามาเล้าโลมเธอ จนลาเกลนั้นเริ่มเคลิ้มไปกับเขา แต่ก็ต้องโดนช็อต feel โดยการที่เขากระโดดออกจากหน้าต่างไป และก็ได้พูดกลั่นแกล้งเธอ ว่าเธอเนี่ยเสียเชิงให้กับเขาอีกแล้ว ในช่วงหลังเลิกเรียนของทุกๆวัน ลาเกลได้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานร้านฟาสต์ฟู้ด โดยที่มีโยชิคอยมาเที่ยวหาและก็เป็นเพื่อนพูดคุยคลายเหงาให้กับเธอ แต่แล้วไม่นานอาเลสก็ได้มาเจอ เขาก็ได้ชวนลาเกลไปงานฉลองเปิดผับใหม่สุดหรู ที่พี่ชายของเขานั้นเป็นคนจัดขึ้น เพื่อเป็นการตอบแทนเรื่อง Wi-Fi โดยที่เธอสามารถพาเพื่อนไปกี่คนก็ได้ตามต้องการ ภาพก็ได้ตัดมาในงานปาร์ตี้สุดหรูในคืนนั้น ลาเกลเธอก็ได้ไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนซีทั้งสอง ลาเกลได้พบพี่ชายคนโตอย่างอาร์เทมิส และก็อพอลโลน้องชายคนเล็ก ที่ได้แสดงการต้อนรับอย่างเป็นกันเอง ก่อนที่ลาเกลจะค่อยๆเดินสะกดรอยตามอาเลสไป ออกมาที่ด้านนอกของอาคาร และไม่รอช้าที่จะเข้าไปเล้าโลมด้วยท่าทีที่เย้ายวน พร้อมกับตัดบทโดยการเดินออกมา ด้วยคำพูดแก้แค้น กับการที่เขาเคยทำกับเธอเมื่อครั้งก่อน นั่นก็ทำให้อาเลสเริ่มสนใจในตัวของลาเกลขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ระหว่างที่ลาเกลเดินเข้ามาในงานปาร์ตี้ เพื่อที่จะมาดื่มที่บาร์ อพอลโลน้องชายคนเล็กก็ได้นั่งอยู่ตรงนั้นพอดี อพอลโลได้ขอร้องให้ลาเกลช่วยสั่งเครื่องดื่มให้เขาด้วย เนื่องจากคนที่บ้านเนี่ยไม่ยอมให้เขาดื่มเพราะยังโตไม่พอ ลาเกลที่เห็นใจเนี่ยจึงยอมแอบสั่งให้อพอลโลอย่างง่ายดาย จากนั้นไม่นานอพอลโลก็เริ่มขาดสติจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ ต้องทำให้ลาเกลและเพื่อนของเธอเนี่ยพาอพอลโลนั่งรถหนีออกมา เพื่อที่จะหลบหน้าพี่ชายทั้งสอง และตั้งใจที่จะไปส่งที่บ้าน แต่ด้วยความเมาของอพอลโลก็ไม่ยอมที่จะกลับบ้านนะครับ ซึ่งเขาก็เผลอคว้ามือถือของลาเกลโยนออกไปนอกรถด้วยความไม่ตั้งใจ เพราะว่ากลัวเธอจะโทรไปบอกคนในครอบครัวของเขา และเหตุการณ์ในครั้งนี้ ลาเกลจึงจำเป็นต้องพาอพอลโลไปพักที่ห้องนอนของเธอก่อน พร้อมกับมือถือหน้าจอแตกของเธอที่เก็บมา ไม่นานหลังจากนั้น อาเลสก็ได้โผล่เข้ามาจากหน้าต่าง ด้วยท่าทีที่ลุกลนเป็นอย่างมาก เขาได้เข้ามาเช็คอาการน้องชายที่มึนเมาในทันที เนื่องจากอพอลโลมีโรคภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็ก นั่นก็ทำให้ลาเกลรู้เพิ่มเติมมาว่าตระกูลมหาเศรษฐีก็มีกรรมพันธุ์โรคภูมิแพ้เฉียบพลันติดตัวมาด้วย ซึ่งอาเลสก็มีโรคภูมิแพ้คลอรีนทำให้เขาไม่สามารถว่ายน้ำในสระทั่วไปได้ นอกจากสระน้ำเกลือ และด้วยเรื่องราวของคุณปู่ที่เสียไป จากโรคภูมิแพ้เฉียบพลันนั่นก็ทำให้อาเลสเริ่มศึกษาตำราแพทย์และก็อยากเป็นหมอในอนาคตอีกด้วยจากนั้นอาเลสก็ได้ขอนอนบนเตียงกับน้องชายเพื่อรอให้พ่อของเขาออกไปทำงานในตอนเช้าซะก่อนพร้อมเอ่ยชักชวนให้ลาเกลมานอนด้วยกันลาเกลนั้นก็คิดอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปนอนระหว่างกลางของสองพี่น้องซึ่งอาเลสเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเอามือไปเล้าโลมเธอซึ่งทางลาเกลก็ได้เคลิบเคลิ้มไปกับมันโดยที่ไม่แคร์อพอลโลที่มึนเมาจนไม่ได้สติเช้าวันต่อมาลาเกลก็ได้เอาเรื่องทั้งหมดในเมื่อคืนนี้มาเล่าให้กับเพื่อนซีทั้งสองฟังแดเนล่าได้พูดสนับสนุนให้เพื่อนสาวนั้นเดินหน้าต่อไปส่วนโยชิก็พูดจิกกัดเล็กน้อยกับเธอไปอย่างที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หลังเลิกเรียนลาเกลก็ได้กลับมาที่ห้องพร้อมกับโยชิเพื่อที่จะมานั่งทำการบ้านด้วยกันในตอนนั้นลาเกลก็ได้เหลือบไปเห็นถุงโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่วางอยู่บนเตียงพร้อมกับข้อความแนบไว้ที่มาจากอาเลสที่ได้ซื้อมาชดใช้เธอแทนเครื่องเก่าที่น้องของเขาทำแต่ด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่อยากเหมือนผู้หญิงทั่วไปเธอนั้นก็ไม่รอช้ารีบไปบ้านของอาเลสในทันทีครับเมื่อทั้งคู่ได้เจอกันก็เปิดฉากทะเลาะกันเล็กน้อยลาเกลคิดว่าสิ่งที่อาเลสทำกับเธอเนี่ยเพียงแค่ต้องการเล่นสนุกกับเธอแค่นั้นส่วนอาเลสก็ได้ให้เหตุผลว่าเขานั้นต้องการทำดีด้วยแต่เธอนั้นก็ไม่เชื่อใจในคำพูดของเขาอาเลสที่เห็นว่าเธอคิดเช่นนั้นจึงได้เดินเข้ามาถามด้วยคำถามขอจูบเธออย่างตรงไปตรงมาลาเกลที่ตั้งตัวไม่ทันเธอก็ได้ตอบกลับไปด้วยสีหน้ายิ้มกุ้มกิ่มและก็เตรียมตัวที่จะเดินออกจากบ้านไปแต่สุดท้ายเธอนั้นก็เปลี่ยนใจพร้อมกับวิ่งเข้ามาจูบอาเลสในทันทีจากนั้นทั้งสองก็ได้มีอะไรกันเป็นครั้งแรกของเธอที่ยอมเสียความบริสุทธิ์ให้กับชายหนุ่มข้างบ้านและเป็นคนที่เธอแอบชอบมาตั้งนานแล้วด้วยเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนจะไปได้สวยจู่ๆอาเลสก็ได้พาเธอออกมาและก็กลับไปแสดงท่าทีเย็นชาใส่เธออย่างไม่มีเยื่อใยทำให้ลาเกลที่คิดไปเองเนี่ยว่าเธอถูกชายหนุ่มหลอกเข้าอีกแล้วก็ได้รีบลุกออกมาด้วยความโกรธวันต่อมาในขณะที่ลาเกลกำลังเรียนวิชางานเขียนอาเลสก็ได้ส่งภาพที่เขาได้สวมสร้อยคอของเธอที่เธอได้ลืมไว้ในบ้านของเขาในเมื่อวานทำให้หลังเลิกเรียนเธอจึงจำเป็นต้องเข้าไปในบ้านของอาเลสอีกครั้งและก็ได้พบกับงานปาร์ตี้ริมสระของสามพี่น้องไม่นานหลังจากนั้นลาเกลก็ได้ถูกอาเลสคว้าตัวลงไปในสระน้ำทันทีเพื่อหวังที่จะหยอกล้อเล่นกับเธอและก็เป็นเหตุผลที่ต้องทำให้เธอขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องของอาเลสพร้อมกับทวงสร้อยคอของเธอคืนแต่ด้วยสถานการณ์มันพาไปทั้งสองก็ได้มีอะไรกันอีกครั้งเช้าวันต่อมาอาเลสก็ได้ตื่นขึ้นและก็ได้พบกับลาเกลในอ้อมแขนเขาได้ฉุดคิดอะไรบางอย่างและรีบวิ่งมาหลบซ่อนก่อนที่ลาเกลจะตื่นพร้อมฝากคนใช้ในบ้านให้โกหกเธอว่าเขาต้องออกไปทำธุระกระทันหันแต่ลาเกลที่ดูออกว่าอาเลสพยายามที่จะหลบหน้าเธอก็ได้รีบเดินออกมาจากบ้านของเขาในทันทีเธอได้กลับมานอนร้องไห้ระบายทุกอย่างให้กับโยชิที่นอนรออยู่ที่บ้านได้รับรู้ซึ่งโยชิก็ได้แสดงความเห็นอกเห็นใจเท่ากับชายคนหนึ่งที่ทำให้กับสาวที่เขาชอบได้หลายวันต่อมาลาเกลกับโยชิก็ได้มางานปาร์ตี้ไฮโซ ที่บ้านของแดเนล่าที่จัดขึ้นเพื่อปลอบโยนหัวใจที่บอบช้ำของเพื่อนสาวในระหว่างนั้นอพอลโลน้องชายคนเล็กก็ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแดเนล่าไปด้วยเขาดูเหมือนจะชอบสาวรุ่นพี่คนนี้ขึ้นมาจริงๆแต่แดเนล่าเนี่ยเธอแค่อยากมีเด็กหนุ่มไว้ช่วยคลายเหงาก็เท่านั้นในระหว่างที่ลาเกลและโยชิเข้าร่วมเต้นรำอย่างสนุกสนานก็ได้มองไปเห็นอาเลสที่ด้านบนของบ้านซึ่งเขากำลังจูบสาวสวยอีกคนที่ไม่แคร์สายตาใครนั่นก็ทำให้ลาเกลนั้นรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นก็ได้รีบขอตัวออกมาจากในงานทันทีหลังจากงานปาร์ตี้จบลงโยชิได้แอบพาเพื่อนสนิททั้งสองพาเข้ามาในสระว่ายน้ำของโรงเรียนไฮโซเพื่อมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันโดยที่โยชิก็แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อลาเกลแต่เธอก็ยังคงสถานะเพื่อนเอาไว้เหตุผลก็เพราะว่าเธอเนี่ยอยากอยู่กับเขาอย่างสบายใจและก็ไม่ต้องการเลิกลาในวันที่ทะเลาะกันเมื่อโยชิได้ยินเช่นนั้นก็พยายามที่จะหักห้ามใจและก็ไม่คิดกับลาเกลเกินเลยไปกว่านี้ตัดภาพมาที่อาเลสเขาได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับสาวสวยคนใหม่แต่สุดท้ายเขาก็ลืมเรื่องราวของลาเกลไม่ได้ก็ได้ตัดสินใจให้คนขับรถไปส่งสาวคนใหม่ที่บ้านแทนจากนั้นอาเลสก็ได้ส่งข้อความไปหาลาเกลบอกความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อเธอและเขาก็ไม่สามารถลืมเรื่องราวของเธอได้จู่ๆในตอนนั้นก็ได้มีเสียงวัยรุ่นพูดเชิงกลั่นแกล้งขึ้นมาจากทางหน้าต่างเมื่อเสียงนั้นสงบลงอาเลสก็ได้เห็นว่าคนที่ถูกกลั่นแกล้งนั้นก็คือลาเกลที่กำลังมึนเมาไม่ได้สติอยู่ข้างทางอาเลสจึงได้รีบพาเธอไปส่งที่ห้องนอนของเธอในทันทีส่วนลาเกลที่มึนเมาอยู่นั้นก็ได้ขอให้อาเลสเล่านิทานให้เธอฟังเขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องของตัวเองด้วยเนื้อหาครอบครัวที่คนภายนอกมองว่ามันสมบูรณ์แบบแต่ความจริงพ่อแม่ของเขาไม่ได้รักเขาจริงๆแบบที่คิดเอาไว้พวกเขาต่างมีความรักลับๆต่อกันที่คอยวนเวียนเข้ามาให้เห็นอยู่หลายครั้งและมันก็เป็นเรื่องผิดหวังที่สุดของอาเลสจากการที่เขาเคยเชื่อว่าครอบครัวของเขาสมบูรณ์แบบมากกว่าใครและอยากรักษาคำว่าครอบครัวเอาไว้แถมพ่อยังสอนให้ลูกๆทั้งสามหยุดสร้างความสัมพันธ์กับใครที่เข้ามาในชีวิตแบบจริงจังด้วยเหตุผลที่ว่าความรักทำให้เราอ่อนแอพอเช้าวันต่อมาลาเกลได้นอนอยู่บนบทนิยายของพ่อที่ยังไม่เคยได้ตีพิมพ์ในตอนนั้นแม่ก็ได้ขึ้นมาปลุกเธอและก็ได้ถามว่าลูกสาวเมื่อคืนนี้เข้าบ้านมาได้อย่างไรในเมื่อกุญแจบ้านนั้นยังอยู่ข้างนอกซึ่งลาเกลก็ไม่ได้ตอบคำถามแม่แต่อย่างใดนะครับเธอได้เห็นข้อความในมือถือของเธอที่อาเลสเป็นคนส่งแต่มันก็ได้ถูกเขาลบออกจากมือถือของเธอไปหมดแล้วตัดภาพมาที่อาเลสเขาได้ถูกพ่อของเขาตักเตือนถึงผลการเรียนที่ไม่ดีพอซึ่งพ่อก็หวังให้เขาได้เรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์คือลึกๆอยากให้ลูกชายสานต่อธุรกิจของครอบครัวจากนั้นพ่อก็ได้พูดย้ำเตือนว่าลูกๆจะสามารถนอนกับผู้หญิงคนไหนก็ได้ตามต้องการแต่ก็ต้องลืมมันไปด้วยจนอาเลสก็ยอมรับปากพ่อมาอย่างฝืนใจ โดยที่พี่ชายนั้นก็ไม่สามารถช่วยพูดอะไรได้เหมือนกันครับจากนั้นอาเล็กก็ได้ไปหาลาเกลเพื่อไปพูดคุยขอโอกาสแก้ตัวกับเรื่องในอดีตที่เคยทำผิดพลาดต่อเธอเขาได้ขอนัดเดทกับเธออย่างเป็นทางการเพื่อเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเขาใหม่อีกครั้งซึ่งเธอนั้นก็ได้กล่าวปฏิเสธเขาไปเพราะคิดว่าอาเลสเนี่ยคงหยุดที่เธอไม่ได้แต่ด้วยสายตาที่อ้อนวอนมันก็ทำให้เธอนั้นใจอ่อนซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็สร้างความผิดหวังให้กับโยชิที่ได้แอบดูอยู่ห่างๆเขาแสดงท่าทีไม่พอใจต่อลาเกลอย่างเห็นได้ชัดจนสุดท้ายทั้งสองก็ได้แยกทางกันเมื่อคืนงานปาร์ตี้มาถึงลาเกลได้ใส่ชุดแม่มดตามฉายาที่อาเลสชอบเรียกเธอเป็นประจำส่วนอาเลสก็ได้มารับเธอด้วยชุดเทพเจ้ากรีกตามความหมายชื่อของเขาเมื่อเธอได้นั่งรถออกมาสักพักก็พบว่าอาเลสไม่ได้พาเธอไปยังงานปาร์ตี้ซึ่งเขาก็ได้จัดเซอร์ไพรส์ดินเนอร์บนดาดฟ้าของอาคารบริษัทของเขาที่สูงที่สุดในเมืองนี้และได้นั่งพูดคุยกันอย่างเป็นส่วนตัวท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มเร่าร้อนขึ้นมาในทันทีพวกเขามีอะไรกันอยู่บ่อยครั้งที่มีโอกาสร่วมสร้างความสุขกันอย่างไม่แคร์ใครจนพ่อของอาเลสไปได้คลิปจากกล้องวงจรปิดของบริษัทและนั่นก็ทำให้พ่อฟิวขาดขึ้นมาทันทีครับถึงหน้าตาของบริษัทที่อาจจะเสื่อมเสียได้ซึ่งพ่อกับพี่ชายก็ยังพูดกดดันให้อาเลสทำตัวเป็นลูกเจ้าของบริษัทโดยจำเป็นต้องมาร่วมงานปาร์ตี้ของลูกค้าในอีกสองสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้แต่ไม่ว่ายังไงอาเลสก็ยังคงไม่รับปากพ่อของเขาและก็เลือกที่จะเดินตามทางชีวิตของตัวเองจากนั้นอาเลสก็ได้เดินตรงเข้ามายังร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในสวนสนุกที่ลาเกลทำงานอยู่เพื่อที่จะเข้าไปของานทำหาเงินส่งตัวเองเรียนนั่นก็ทำให้ลาเกลประหลาดใจลูกเศรษฐีที่พยายามทำตัวเหมือนกับเธอและเธอก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขานั้นจะสามารถทำมันได้จริงๆเรื่องราวก็ดำเนินให้เห็นว่าอาร์เทมิสพี่ชายคนโตของบ้านเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสาวที่ดูแลบ้านมาตลอดหลายปีแต่ด้วยความรักที่ไม่อาจเปลี่ยนความคิดของพ่อได้มันก็ทำให้พวกเขาทำได้แต่เพียงแอบคบหากันลับๆเท่านั้นไม่นานพี่ชายก็ได้สะกดรอยตามอาเลสมาจนเจอและก็ได้เห็นว่าในตอนนี้อาเลสได้ทำงานอยู่ในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในสวนสนุกกับลาเกลอย่างมีความสุขซึ่งมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดูไม่เหมาะสมสำหรับลูกชายตระกูลใหญ่โตและเมื่อถึงวันงานปาร์ตี้บริษัทอาเลสจึงจำเป็นต้องไปเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของครอบครัวก็ได้ชวนให้ลาเกลนั้นไปงานนี้ด้วยกันโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าแม่ของเธอได้รับทำงานจัดเลี้ยงจากการว่าจ้างของอาร์เทมิสพี่ชายคนโตเพื่อหวังที่จะหักหน้าลาเกลต่อหน้าทุกคนจากความแตกต่างของชนชั้นที่เกิดขึ้นและเมื่อลาเกลได้เห็นแม่ของเธอกำลังเสิร์ฟน้ำอยู่ในงานพร้อมกับคำวิพากษ์วิจารณ์ในการบริการที่ยังไม่ดีพอจากกลุ่มของแขกที่มาร่วมงานมันก็ทำให้เธอนั้นเข้าใจผิดว่าอาเลสเนี่ยเป็นคนชวนเธอมางานนี้เพื่อหักหน้าก่อนที่จะขอตัวออกไปจากงานอย่างน่าอับอายซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้อาเลสก็ไม่สามารถทิ้งงานของครอบครัวออกมาได้จึงต้องยอมปล่อยให้ลาเกลออกไปจากงานด้วยความเสียใจ ทางพี่ชายก็ได้เข้ามาพูดตอกย้ำถึงความสำคัญของบริษัทที่ต้องการให้พี่น้องทั้งสามอยู่รวมกันตามหมากที่พ่อกับแม่ได้วางเอาไว้อาเลสที่โกรธอยู่เขาก็ได้ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างพี่ชายกับคนดูแลบ้านที่พวกเขาก็ต่างรู้ดีว่ามันเป็นรักแบบไหนเพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้พี่ชายได้เข้าใจถึงความรู้สึกระหว่างเขากับลาเกลแต่สุดท้ายอาเทมิสก็ได้เดินจากไปลาเกลที่ผิดหวังเธอก็ได้แต่เก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวและก็ไม่ยอมพูดคุยกับใครถึงแม้ต้องทนทำงานอยู่ที่เดียวกับอาเลสก็ตามแต่แล้วอาเลสที่แบกรับความเจ็บปวดในครั้งนี้ไม่ไหวก็ได้ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อกลับไปใช้ชีวิตเหมือนอย่างที่เคยหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ลาเกลได้ร้องไห้เสียใจอยู่ในห้องนอนอยู่นานซึ่งแม่ที่เป็นห่วงก็ได้เข้ามาปลอบใจลูกสาวและก็ได้พูดให้แง่คิดเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงเรื่องนิยายของพ่อที่ยังไม่ถูกตีพิมพ์ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานเขียนที่ดีมากก็ตามซึ่งเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากตัวของเขาเองที่ไม่มีความกล้าพอในการนำงานไปเสนอที่สำนักพิมพ์ที่ไหนเลยจนเขาไม่มีโอกาสที่จะทำมันอีกและแม่ก็ไม่อยากที่จะให้ลูกสาวพบเจอชะตากรรมเดียวกับแม่อีกหากลาเกลมองแต่ความเหมาะสมของชนชั้นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองมันก็อาจจะทำให้พลาดโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิตไปด้วยเหมือนกันและเมื่อลาเกลได้ยินที่แม่พูดมาแบบนั้นเธอก็ได้รีบวิ่งไปยังบ้านของอาเลสในทันทีครับซึ่งในขณะนั้นทุกคนก็กำลังร่วมรับประทานอาหารกันอยู่ทำให้พี่ชายที่เพิ่งเข้ามาเห็นก็รีบเข้ามากันตัวของลาเกลให้เธอออกไปส่วนอาเลสที่เห็นเช่นนั้นเขาก็พยายามที่จะติดต่อกับเธอแต่เขาก็ถูกพ่อกดดันเอาไว้จนทำให้ทั้งสองไม่ได้พูดคุยกันไม่นานงานพร้อมของโรงเรียนก็ได้จัดขึ้นลาเกลได้มาร่วมงานด้วยท่าทีที่เศร้าใจเพราะความจริงเธอจะต้องมางานนี้กับอาเลสที่ในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อกับเขาได้เลยแต่จู่ๆอาเลสก็ได้วิ่งตรงเข้ามาในงานแต่ก็ถูกโยชินั้นกีดกันเอาไว้ไม่ให้เขาเข้าไปเจอกับลาเกลด้วยเหตุผลที่โยชิอยากที่จะปกป้องเธอให้ออกจากความเจ็บปวดมากที่สุดเรื่องราวต่างๆที่อาเลสเป็นคนสร้างขึ้นอาเลสจึงได้ดึงตัวโยชิไปเคลียร์ใจเป็นการส่วนตัวเขาได้บอกให้โยชิชกไปที่หน้าของเขาเพื่อยุติความบาดหมางทั้งหมดและก็เริ่มต้นใหม่ด้วยกันซึ่งโยชิที่เผลอชกแรงไปหน่อยเนี่ยก็ทำให้อาเลสนั้นตกไปยังสระน้ำจนเขานั้นแน่นิ่งสลบไปโยชิที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบออกไปเพื่อไปบอกลาเกลในตอนนั้นอาเลสที่กำลังฟื้นตัวแต่ก็พลาดท่าลื่นตกลงไปในน้ำและก็ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้และด้วยที่ตัวเขาเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้คลอรีนฉับพลันมันก็ทำให้เขานั้นหมดสติในน้ำทันทีซึ่งไม่นานลาเกลก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยส่วนโยชินั้นก็ไม่รอช้าที่จะช่วยดึงทั้งสองขึ้นมาจากสระและอาเลสก็ถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉินในทันทีครับท่ามกลางความวิตกกังวลของคนในครอบครัวโดยพ่อก็โทษเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพราะลาเกลแต่ก็ถูกภรรยาของเขาเบรกเอาไว้ด้วยความหงุดหงิดใจ จากการที่พ่อไม่เคยกล่าวโทษตัวเองเลย เวลานั้นก็ผ่านมาหลายวัน อาเลสนั้นก็ยังไม่ได้สติ ลาเกลได้แต่เฝ้าภาวนา ให้อาเลสฟื้นขึ้นมามองหน้าเธออีกครั้ง เธอได้เขียนความรู้สึกทั้งหมด ลงในนิยายงานเขียนของตัวเองเล่าบอกเหตุการณ์ต่างๆ ที่พวกเขาได้ผ่านมาร่วมกัน ไม่นานปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น เมื่ออาเลสได้ตื่นขึ้นมาเรียกชื่อลาเกล พร้อมบอกรักเธอในทันที สองสัปดาห์ต่อมา อาเลสที่ฟื้นตัวดีแล้ว เขาก็ได้ออกไปใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ความหวาดกลัวการสูญเสียลูกชายของตระกูล ก็ส่งผลการเรียงลำดับความสำคัญ ของครอบครัวได้ถูกเรียบเรียงใหม่ พวกเขายอมเปิดใจให้ลูกชายทำตามในสิ่งที่รัก และพร้อมที่จะ support ทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง ส่วนพี่ชายอาเทมิสก็กล้าพอที่จะเปิดเผยความรักของเขา ที่มีต่อหญิงสาวคนดูแลบ้านได้อย่างชัดเจนมากขึ้น อพอลโลได้รับรักจากดาเลล่า จากความพยายามของตัวเองที่แสดงความจริงใจกับเธอมาโดยตลอด อาเลสได้เรียนต่อหมออย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าใจหาย เพราะทั้งสองต้องแยกจากกันไปหลายพันไมล์จนกว่าอาเลสจะเรียนจบ ซึ่งลาเกลก็ได้มาส่งอาเลสที่สนามบิน อาเลสก็ได้สารภาพเรื่องที่เขาพัง Wi-Fi บ้านของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ที่จะได้พูดคุยกับเธอ สรุปนั้นก็คืออาเลสก็แอบชอบลาเกลมานานแล้วด้วยเหมือนกัน ทั้งคู่ได้จูบกันเพื่อล่ำลาก่อนที่จะจากกันไป สี่เดือนต่อมา ลาเกลได้ข้ามผ่าน safe zone ของตัวเอง เธอได้อ่านงานเขียนของเธอหน้าชั้นเรียน ถึงเรื่องราวความรักความเชื่อมั่นที่แตกต่าง จนทำให้เธอสามารถเขียนหนังสือของตัวเองจนจบ และเธอก็ได้ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า รักผ่านหน้าต่าง หลังจากจบคำบรรยายของลาเกล เธอก็ได้รับเสียงคำชื่นชมเป็นอย่างมาก ซึ่งระหว่างนี้ลาเกลกับอาเลสก็ยังคงติดต่อพูดคุยกันอยู่เสมอ ผ่านทางข้อความในโทรศัพท์ แต่จู่ๆเธอก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มที่มานั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างห้องนอนของเธอ อาเลสได้มาเซอร์ไพรส์เธอโดยที่ไม่บอกเธอล่วงหน้า เพราะเขาจะมารับเธอไปอยู่ด้วยกัน และทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างมีความสุข หนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ